ตั้งตั้งตั้งแต่
ตั้ง
ตั้งแต่วันที่ได้พบ
ตั้งแต่
รู้เลย ไม่ได้ไม่เอา
อ๋ออันนี้เขาถ่ายเพราะผมไปอีกตั้งหนึ่งแล้ว
ไม่นะ รอยยิ้มของมาก
มาก มากมากกว่าความรักกว่าชีวิตฉันจะเอาไหม
โอ้ อันนี้
เออ
รู้
รู้แต่มันทำไม่ได
แต่มันทำไม่ได้
เอ้ อเฮ้ยเขามาแรงเกินไป
พ่อนี้มีบุญคุณอาจจะไม่ใช่
ไม่อันนี้
ไม่ใช่
เอ้าเอ้าไม่มีเหรอ
ผมบอกเลยครับวันนี้
ยังไงครับ
อีพีนี้พิเศษสุดๆเราอยู่กับศิลปิน T-Pop ที่บอกว่ามาแรงที่สุด
มาแรงที่สุด
อาจจะในศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้
มันต้องขนาดนั้นเลยสร้างความกดดันโดยไร้จำเป็นปรับฟาวเดี๋ยวนี้ค่ะแพ้แล้วค่ะ
อ้าว
คือวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่ตึกของแบบทั้งเทพลีลาทั้ง Let's Girl
เอ
ไม่
อ
ทั้ง
เคยมาเลย
ไม่เคยเลย
ทั้งทั้งที่ฐานคนดูนี่ชนกันเป็นแบบ
แล้วพอ
คือเบียดกันเลยอะ
คือเอาจริงๆเราบางทีเราก็อาจจะแค่อยากจะทำเพลงเพื่อมาเทพลีลาก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยนั่นคือเพลงอะไรนั่นคือเพลงอะไรฮะ
โอ้ ทำไมวะน้อง ฝากด้วยนะคะ
ที่ร้องว่ายังไงนะที่ร้องว่ายังไงนะ
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
ไปฟังกันได้นะคะเกรงใจเอาค่ะ
เออ ผมว่าคนดูรู้อยู่แล้วด้วย
สาธุเลย
ถ้าได้เจอหน้าแล้วเปิดคลิปเมื่อกี้แล้ว
น่ารักวันนี้เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
เคยเคยเล่นต่อเพลงไหม
เคยค่ะเคย
มอม้ากอไก่อะไรเงี้ย
ทำได้แย่มาก ทำได้แย
คุณออกตั่วล้อฟรีอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องขิงหน่อย
เออ
ทำได้แย่จริงก็คือบอกว่าไม่สามารถทำได้ดีแต่ว่าเคยเจอแบบว่าเวลาเราทำข้อสอบปะคะ
ครับ
อ่า
อีพวกที่บอกว่าเอ้ยไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยอะ
อ๋
แต่ว่า
แต่สุดท้ายเป็นไง
อ ที่หนึ่งของห้องอะไรอย่างนี้
เต็ม
จริงๆผมก็ทำได้แย่เหมือนกันนะแต่ว่า ก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
เอาไง ได้เลยเรารอดูอย่างเดียวเลยแล้วเรายังไงเราต้องแบ่งทีมหรือไงคะ
โอเค ซึ่งเกมนี้คือเกมเพลงที่ขึ้นต้นด้วยจุดๆฉลากที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคำต่างๆเราไม่เรา
อ่า โอเคเฮ้ยมันดูเยอะมากเลยนะ
เราไม่รู้ว่าเราจะจับได้คำว่าอะไรเราจะแบ่งทีมกัน
โอเค
ทีมละสองนาที
ครับ
จับกันออกมาแข่งกันเป็นรอบนะ
โอเค
ในสองนาทีเนี่ยจับขึ้นมาปุ๊บร้องได้กี่เพลงก็คือนับไปหนึ่งคะแนน
โอเค
อ่าใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะไปเดี๋ยวเราแบ่งทีมโดยการแบบวิธีแบบ create ที่สุดแบบใหม่ที่สุดในศตวรรษนี้ที่เคยคิดได้
คือ
โอน้อยออก
เลิศโอเค
โอเคมา
มาค่ะเอาหน่อย
เริ่มเลยค่ะมา เอา
พี่
เอาละ
คุณอูนครับ
ปิงปอง
เอาละฟังเพลง
ผมอยากจะบอกว่าหลายๆอี พี ที่แข่งมาครับ ยินดีด้วยครับที่มาอยู่กับผมครับเพราะว่าการที่มีผมเหมือนไม่มีครับ
เฮ้ยคือบอกให้เขาสนุกกันเองอยากจะเหนื่อยอยากจะร้องเพลงอาชีพนักร้องอยากจะใช้เสียงเต็มที่เลย
เอาเลย
ครับผม
เฮ้ย
เอามันเป็น feel นั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะบอกว่าที่อยู่ในคลิปนี้ตอนนี้ก็นักร้องเหมือนกันหมดนั่นแหละ
โอเคเรามาลองลองกันก่อน
คุณคือศิลปินแล้วคุณอูน
ยังไม่ยอมรับตอนนี้ยังไม่ยอมรับ โอเคเราจะเริ่มกันยังไงดี
ใครเริ่มก่อน
โตฉุบกันเลยครับ
อ๋อ
ไอ้ใครชนะได้เลือกใช่ไหมว่าใครเริ่มก่อนมา
บอยิง
ชุบผู้ชนะเริ่มก่อนเลย
ขอบคุณครับ
พร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปค่ะ
โอ้โหโลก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 โน่นโน่นแน่นกเขาปูจุก
เขา
จุกปูนกนั่น
นก เออ
ชูมันเราคนเจนเดียวกันแน่นอนเราร้องเพลงนี้ อันต่อไปครับผมร้อน ร้อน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 จริงๆนะจ๊ะอย่างนี้ถ้าอยากคลายร้อนคลายร้อนใช้แป้งตางู
คนละเจนแล้วจ้ะ
มันได้ด้วย
หลังกล้องงงกันหมดเลยเว้ย
ทุกสิ่งที่เธอเคย
ได้ทำ
โอ้โหเฮ้ยเรา
มัน
เราเรา
เร็ว
เรา
ไหลนะไหลนะ
กันนะ
สิ่ง สิ่ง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 นี่คือสิ่งสัมพันธ์ไม่ได้
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้
ขอบฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไป
นี้ นี้ขึ้นประโยคยังไง นี้ขึ้นประโยคยังไงพี่สาว
เหลือเราหนึ่งนาที
หน้า
น่ารัก
น่ารักเมื่อเธออยู่ไกลหวานหวานละไมนี่แหละใจของเธอ
สุดยอ
โอ้โหเพลงโคตรเก่า
เพลงบอกว่ารู้อายุเลย ตั้ง ตั้ง ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ได้พบ
อ๋ออันนี้เขาถ่ายเพราะผมไปอีกตั้งหนึ่งแล้ว
รอยยิ้มของเธออด อดทนเอาไว้ก็มันร้องงี้ปะวะ
อดใจเอาไว้ก่อนเธอยังไม่สาย
เออ เก่งอ่ะเก่งอ่ะเก่ง
เยอะไปเยอะไปวะ
เพิ่งรู้เพิ่งเพิ่ง
เพิ่งเข้าใจนะเพิ่งเข้าใจ
เออเก่งมากๆเลยค่ะสุดท้ายสุดท้าย
พี่เจพี่เจพี่เจ
หนาว
เพลงนี่มีจริงอยู่
หนาวใจแทบขาด
เธอแค่เธอคนเดียวไอ้รักโอ๊ยได้อยู่ได้อยู่
แปด
ฝาก
ฝากให้เธอเลี้ยงดู
ชอบคนอูนตามน้ำ
ผม
ผม
หมดเวลา
ล็อกแตกได้ไงได้แล้วอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
เอาละพี่สง
เดี๋ยวนะ
พร้อมนะ
เอาเลย
เยอะมากเลย
หนึ่งสอง
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้
พันพันหมื่นเหตุผลที่บอกกับฉัน
เพราะ
เพราะ
อ่ะวางทำไม
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเอ่ยเพราะอะไรนะเพราะอะไรเอ่ย
เพราะฉันไม่เคยสักทีคำนี้ไม่เคยบอกใครอยากให้เธอได้ยินจากผู้คนรอบกายว่าใจฉัน
อ่ะนี่อวดแล้วนี่เริ่มอวด
คิด
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง
ไม่เคยเจอคิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง ได้ว่ะ
ค่อย โอ้โหคิดออกแล้ว
ค่อยค่อยพูดกันได้ ค่อยพูด
ไปน็อตเซเว่น ค่อยๆพูด
อีก อีก อีก
อีกกี่วัน
ข้ามข้ามข้ามก่อน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
หนึ่งนาทีครับ
เฮ้ยแล้ว
สว่าง อะไรวะสว่าง
สว่างคาตา
เพลงอะไรวะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเลยจำได้ไหม อยู่อย่างนี้อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ดีมันไม่รู้ไป คืนนี้จันทร์นวลผ่องมองและคิดถึงแต่เธอ
เก่งมากพี่สงเอ้ยเอาไปไหนมา
มาก
มาก มากมากกว่าความรักชีวิตฉันจะเอาไหม
อันนี้รู้
รู้แต่มันทำไม่ได้
เออเฮ้ยเขามาแรงเกินไปแล้วนะ
พวก
พวก
พวกพวกขับ
ใช่
ใช่ ใช่โอ้ยฉันไม่ข้ามข้าม
หก ห้า
สองรักฉันรับไม่ไหว
ร้องอีกร้องอีกเธอมี
ใจไป
ลงลงลง
คงคงคงเป็นที่ฟ้าเบื้องบน
แล้วไม่มีใครเหมือนกัน
โชคชะตาสั่งฉันให้เธอ
พี่ประเด็นเลย
พบเจอกัน
พอแล้ว
อะไร
สอง
ไป
ร้อยร้อย
อ้าว ไปแล้วเหรอ
โอ้
โอ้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 
เออได้
คนละเพลงก็ได้
อะ
อะอะอะอ้าวอะอ้าว
ไม่
ไม่เป็นไรบอกเลยไม่เป็นไรโอ้โหเก้าศูนย์ล้วนๆเลยเว้ย
มากน้องเป็นแบบต้อง
ต้อง
ต้องไม่รู้แล้วคุณ
คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
พ่อนี้มีบุญ
ไม่
ไม่ใช่
เอ้าเอ้าไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่รับนะอย่างนี้
อ่ะน้อง
น้อง น้อง
น้องเป็น
น้องเปิ้ลน่ารักน้องเปิ้ลน่ารัก
สบายสบาย
ถูกใจก็คบกันไปเพลง
งั้นหนูหยิบที่ล็อกต่อก็ ก็ ก็ไม่รู้พา
พา
พา
ไปเถอะ
อุ้ยทำไมยากจังวะของ
ของของใครของใครก็ห่วง
ของใครใครก็การ การ ไม่
นึกไม่ออกเลย
แค่ แค่ แค่
แค่เพื่อนเท่านั้นแค่เพลงใครวะมาข้ามไป
ดู
ดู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 เธอทำ
เออ
ทำไมถึงทำกับฉันได้ อะไร อะไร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 
อะไรอะไรอะไร
ใจเย็นใจเย็น
วิสุดท้าย
นับ นับนับนับ
ครับ
ห้า
โอ้ย
สอง
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เออเออ
โอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันโอ้โอ้โอ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้นะครับหมดเวลา
มันเยอะนะ
เยอะอ่ะ
แปดคะแนน
เฮ้ยแปดเฮ้ยรอบนี้แปดเองเหรอ
ทำไมทำไมคำหลังๆมันเริ่มยากขึ้นวะผมขอยึดไมค์คืนนะ
เอาล่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
เอาไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยเหี้ย
เปลี่ยนไปเป็นรักรักมันหมด
หัวใจ
เออ
แข็งแข็ง
ยากยาก
อาทิตย์
อาทิตย์จะรับโลกไปพระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา
ไม่มีเอาไม่มีเหรอ
มันมีมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่ตรง
ตรงหัวเฮ้ยเรายืดเขาได้เรายืดเขาได้
ใช้
ใช่โอ้ยยากยาก
ใช้
ใช้ดีจึงบอกเพื่อน
ไม่ใช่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 
และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป
เรา
เราอะไรวะ
เรา
แล้วพี่ทิ้งเลย เรา
ขับ
โอ้โห
เฮียขึ้นมาไม่ได้จันไม่ใช่ไม่เป็นวันด้วย
จัน
จันเจ้าจันเจ้าไม่ได้
จัน
ได้ไหมได้ไหม
จัน
เอาหยิบแล้วหยิบแล้ว
จัน
ใจ
พฤหัสศุกร์
ใจเนาะใจเอ่ยเคยมีบ้างไหมความทุกข์รำไรไม่เคยล่ำลา
ดึกดื่นขึ้นเอ้ยดึกดื่นเลย
ลมหนาวพัดช่วยมา
ไป
โอเคปนัดดา
เธอ
เห็นไหมมันยากจริง
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงเอ้าออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกเอ้าเอ้าหยิบหยิบ
ท
ทำไมต้องรักเธออุ้ยนี่มันหัวปะ
ทำไมถึงทำกับฉัน
ได้ เฮ้ยอันนี้
ตัว
ตู
โอ้ยยากว่ะ
ครับครับ
ตัว
ให้
ให้ฉันรอแล้วได้ ให้ฉัน
มองเธอเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว
พอแล้วพอได้ไหม
ไม่ทัน
โอ้โห
เก้าคะแนนฝั่งนี้ชนะ
เฮ้ยทำไมมันนำมันนำทีละหนึ่งคะแนนตลอดเลยวะคืออะไรวะเนี่ย
เป็น step zone
ผมแบบวันนี้ผมทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เอางี้ดีกว่า
เด็ดเลย
รอบสุดท้ายสองคะแนนมีสิทธิ์ตีเสมอ
เฮ้ย
กับชนะขาดไปเลย
เฮ้ย
อ๋อนี่รอบสุดท้าย
อย่างนี้เลยเหรอ
มา
เราเอาข้อละหนึ่งร้อยไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
บ้าแล้วไอ้เหี้ยใครจะนับอะไรสัตว์
อย่าทำอย่างนั้นเลย
มาครับ
ครับ
โอเค
พร้อมแล้วไป
ไปครับ
อันแรก หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
คล้ายกันจนบางที
โอ้โอ้
เหตุเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไหร่
แล้ว และ
เธอก็เดินจากไป
ว่าแล้ว
ปล่อยเวลาไปที่เป็นฝูง
มันซ้ำป่ะ
เออมันมีซ้ำไหม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเพลงเพลงไอ้หนวดมันฝนฝนตกทางโน้นนะ
ฝน ทางนี้คนละเพลง
เอาคนละเพลงแต่ก็ได้อยู่ดี
โอ้
โอ้นวลละออน้องจากนี้อายไปทำไม
หันมาไวๆสิจะหายไปไหนกัน
คน
คนไหมทันหรือเปล่า
หยุดแกล้ง คน หัว
หัวไหล่ตูด
เอ๊ะ
หัวไหล่ตูด
เออเออท่า ท่า ชา ชา
ฉันทิ้งได้โปรดทิ้งฉันไปเออนี่เขาเขา
เขาเขาช่วย
ถ้าเธอรักฉันจริงเดี๋ยววันนี้ไปโอเคค่ะ
ตา
หนึ่งนาที
ตาตาตา
ตาตีตายต้นตาลตาตกต้นตาลตอตาลตำตู
สุด
คาราบาว
ใคร ใคร
ใครสักคนที่เกิดมาเพื่อผูก
กูนึกว่าใครเนาะ
อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่อน
อ่อนอ่อนซ้อมรักไปหน่อยน้องน้อยเขาจะเปลี่ยนใจสามารถพยัคฆ์อรุณใหม่แก่มนี้
ไหน ไหนว่าจะไม่
หลอกกัน
เฮ้ยมาดีว่ะ
สวยแล้วพี่ส่งสวยแล้ว
ลง ลง ลงลงลง เขา เขา
เขาและเธออยู่ตรงนั้นเมื่อวานเลยที่ร้อง
เก่งมาก
หมื่นหมื่นหมื่นคำลาก็จะฟัง
พี่ส่งเอาแล้ว
สี่
ปวดใจ ไม่ใช่ปวดไหนวะ
ปวดไม่ได้นะปวดไม่ได้
มันน่าโดนรังแก
ว้า ว้า
เอาแล้วพี่สูง
ไม่เพราะว่ามันได้เจ็ดไงแล้วคุณสอง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ได้คุณนะ
อ๋อได้หมายถึงได้สิบสี่เลยเหรอคะ
สิบสี่คำเลยครับ
ก็คือ ยี่สิบแปด จริงๆอ่ะมันเยอะนะแต่ว่าไม่น่าพอสำหรับกู
เก่งมาก
พี่เราพูดเราค่อยพูดหลังจากนี้ไหม
ขอให้มึงเจอ
กูน่าจะข้ามเยอะ
ขอให้เจอคำว่า
สาธุขอให้มึงเจอคำว่าสาราธรรมสม
สาธุเลย
หนึ่งสองไป
ไปค่ะ
หมดชีวิตฉันให้เธอ
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา
ต่อคืน
คือ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าเต็มจินตนาการมันน่า
อีกเลยนะ
เก่ง
เก่ง
เก่งจริงเลยนะ
ตัวแค่เนี้ย
มัน
จะ
จะทำทุกๆอย่างจะทำทุกๆทาง
จริงใจเลยเว้ย
อย่าบอกกับฉัน เอ้ยร้องไงวะ
อย่าทำอย่างนี้
ไม่ว่าใครเข้าใจไหม
อาจ
อาจฟังไม่มีเหตุผลเท่าไรก็ฉันไม่มีความหมายกับเธอ
ได้แล้ว
เออ
ถูก
ถูก
ถูกใจคนรักโดนรังแก
เราจะใช้เพลงนั้นแล้วประกอบกับทุกคนไม่ได้
กว่าจะรักเธอวันนี้ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
อ๋อจะมีจะมี
ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
หนึ่งนาที
หากว่ารั นี้เฮ้ยเขาบอกว่า
ใช่
หรือว่า
ใช่
ถ้าหากรักนี้
ไม่ได้ เรียบร้อย
หา
หากฉันมีสิบหน้าอย่าง
เออไป
โอ้โห
เอาพี่อยู่แล้ว
ฉันมันคนเดินดีไม่ใช่ฮานุมานอาจจะเอายังไงก็พูดตรงๆมาเซ็งคนไป
โอเค
ดื่ม ดื่ม
ดื่มไปเจอกับเขารักกันทั้งโชคดีอะไรสักอย่าง
หนู
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
หนูไม่ยอม
ยอมมีโจรแปลกปลอมยอมมาตอนหนู
น้อย
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย
น้อยใจตัวเองเหนือ
เก่งมากพี่หลงเก่งมากพี่หลงเก่งมาก
เกลียดการ
แต่
ตบมือ
แต่
ครับ
พระ
สามสองหนึ่ง
ช่างมัน
หมดเวลา
มันกูว่ากูชนะ
เฮ้ย
อย่าบอกว่า สิบห้า คะแนนอีกแล้วนะครับเสมอเฉย
แมตช์ตัดสินไปเลย
เฮ้ย เอาจริงเหรอ เอาไปตัดสินด้วยเหรอ
ที่นี้เลยดีกว่า
แล้ว
ฝั่งนี้หยิบมาร้องได้
ก็คือรอด
ต่อแต่ถ้าร้องไม่ได้
ตาย
สลับทีละคน
มีสองชีวิต
โอเค
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
นะ
โอเค ใครเริ่มก่อน
ทางเราก็ได้
โอเค อ่ะ
โอเค ไป
หนึ่งสองสามไป การ
หนึ่งสอง
การรอ การ การอะไรวะ
หมดเวลา
เฮ้ยอะไร
ชนะเลยไหมอ่ะ
เขาเขายังเหลือพี่ปอง
การ
เปิดก่อน
เออว่ะ
เอาละ
เก่งมาก
เวลา
หนึ่ง
เวลานี้
โอเค
เวลาไหน
โอ้ยอะไร
คนเดียวแล้วในทีม
แม้
แม่ แม่
แม้
แม่
แม้ใจจริงจะรักเพียงใด โอ้ยไมโครรอด
ไป เอ้ย สู้เว้ย
เพลงเขาเลิศมากเลยอ่ะ
อย่าง
เอาละ
อย่างอย่างน้อยฉันเคยได้
รักเธอ
พี่ต้อง
ลุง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 เว้ยลุงลุง
สู้นะ พี่ต้องสู้นะ
ดี
หนึ่ง
ดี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 เธอทำชิบหายแล้วดี
หนึ่งสอง
ไหนวะดีไหนวะ
ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที
คือคิดไม่ออกเลย
ก็ก็ก็พูดยากนะครับ พูดยาก
สนุกนะครับสงกรานต์เลยชนะสามต่อสองคะแนน
ดีนะได้รอบหนึ่งอะนะคะ
โอเค คุณรู้สนุกไหมครับ
สนุกมากไว้ชวนมาเล่นเกมใหม่นะคะ จริงๆแบบว่ารู้สึกนับถือครีเอทีฟมากที่แบบอะไรมันจะขนาดนี้
แต่ก็แต่ก็คิดกันหัวแตกเหมือนกัน
รู้สึกได้ว่าแบบครีเอทีฟต้องทำงานกันหนักมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกชื่นชมครีเอทีฟทุกท่านที่แบบคิดเกมแบบไหนจะอะไรคำต้องห้ามอะไรของเขาก็ไว้มีโอกาสก็ชวนมาเล่นเกมใหม่นะคะสนุก
อาจจะต้องให้พี่เติร์ดเขาพี่เติร์ดเขาเป็นแบบ
ทิลลี่เบิร์ด
ไม่ใช่
คนละขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะที่แบบเข้ามาดูกันนะคะ
โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปอะไรที่เราบอกไปว่าคุณอูนวันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาแค่ในสถานะของอินฟลูเอนเซอร์นะมาใน
ฐานะของ
ศิลปิน
หน้าใหม่ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบติดตามเพลงเฮอร์ไมโอน้องนะคะอุ่นก็ตั้งใจทำแล้วก็เชื่อๆแบบฝากติดตามเพลงของ Mass Music ด้วย
โอ้โหครับ
โอเคครับทุกคนอย่าลืมไปติดตามติดตามที่ไหนบ้างครับ
อ๋อฝากติดตามนะคะที่ช่อง YouTube Diamond Grains นะคะแล้วก็ ไอ จี เดี๋ยวเชนสลาแล้วก็ฝาก ไอ จี ทุกๆอันของอูนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย TikTok ด้วยค่ะ TikTok Diamond Grains แล้วก็ TikTok เดี๋ยวเชนสลาเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนเจอกันสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อยากเป็นเธอไหมโอนี่
จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว
ไป ยังไง
หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูเหมือนจะแค่หัวใจ
อะไรครับ
คนฟังตาหูจะแตกกันนะลืมหน้ามันเลย
อยากเป็นเธอไหม
ไม่
พอได้เหี้ย
เอาอีกเลย